สวัสดีครับ ตูนครับ
สวัสดีครับอั๋นครับ
ก็วันนี้พวกเราจาก Career Center ของ SCG นะครับ มาพบพี่ๆน้องๆอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีคำถามจากทางบ้านนะครับ มาเล่าสู่กันฟังเป็น FAQ ต่างๆ ใช่ไหมครับพี่อั๋น
ใช่ครับผมวันนี้เป็นคำถามอะไรครับพี่ตูน
ครับ วันนี้เนี่ยที่ถามกันมาเยอะๆ ก็คือว่า criteria ของ SCG คุณสมบัติเบื้องต้นในการที่จะคัดเลือกรับพิจารณาเนี่ย SCG ดูอะไรบ้าง เราก็มีอยู่
ครับผม
2-3 ข้อเนอะพี่อั๋นเนอะเดี๋ยวลองพี่อั๋นลองเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยฮะ
ก็ เกรดเฉลี่ยเบื้องต้น GPA รวมก็อยู่ที่ 2.7 ทีนี้ก็มีน้องๆหลายคนบอกว่าถ้าไม่ถึง 2.7 เราดูอะไรได้เพิ่มไหมทีนี้เราก็จะดูเรื่องของประสบการณ์นะทดแทนนะครับอย่างน้อย 5 ปี
แต่ 2.7 คือป.ตรีถูกไหมฮะ
ป. ตรีครับ
ถ้าป. โท
ป.โทอยู่ที่ 3.3 นะครับ
โอเค ก็ป.ตรี 2.70 นะป.โท
ครับ
3.30 แล้วบางตำแหน่งอะครับพี่อั๋นเรารับด็อกเตอร์เรารับ PhD
ถ้าเป็นตำแหน่งนี้นะครับเราจะดูที่งานโปรเจกต์ต่างๆที่เคยทำมาทดแทนนะครับจะไม่ดูเรื่องของเกรดเลยนะครับ
ครับ ครับก็จะดูพวกงานวิจัยถูกไหมครับพี่อั๋นว่าตรงกับธุรกิจของเราความต้องการของธุรกิจของเรามากน้อยแค่ไหน
ใช่ฮะ ครับผม อืมอืม
นอกจาก GPA เรามี TOEIC อีกอันหนึ่งเป็นเรื่องของ skill ด้านภาษาอังกฤษ TOEIC เรารับที่ 550 ก็แปลว่าผู้สมัครทุกคนเนี่ยก็จะต้องมีคะแนน TOEIC ก่อนเข้าเริ่มงาน คือหมายความว่าตอนสมัครเนี่ยอาจจะยังไม่มีก็ได้ถูกไหมครับพี่อั๋นถ้า
ได้ สัมภาษณ์และผ่าน
อันนี้ต้องไปสอบให้ผ่านในระยะเวลาที่กำหนดไว้
อืม
ก็มีเพิ่มเติมนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ไปสอบ TOEIC แต่ว่าเข้าคุณสมบัติหรือมีการสอบอื่นๆ เพิ่มเติมขึ้นมา ก็สามารถทดแทนกันได้นะครับ เช่นสอบ TOEFL หรือสอบ IELTS นะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะเอามาใช้ทดแทน TOEIC ได้ ผู้สมัครสามารถยื่นคะแนนเข้ามานะครับให้กับทาง Recruiter ของเรา หรือยื่นเข้ามาในระบบ Attach File เข้ามา เราก็จะมีสเกลเปรียบเทียบนะครับว่า TOEIC 550 เนี่ยถ้าเป็น IELTS ต้องเป็นคะแนนเท่าไหร่ TOEFL ต้องเป็นคะแนนเท่าไหร่แล้วก็ถ้าเกิดคนไหนที่เรียนเป็นหลักสูตรนานาชาติครับ
อืม ครับผม
International Program ที่เป็น English Program
หรือน้องๆที่เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศไปเรียนแล้วกลับมา
ครับ ในบรรดาคนที่เรียน English Program มาทั้งหลายเนี่ยไม่ต้องสอบ
อ่าฮะ
TOEIC แต่ทั้งหมดเนี่ยนะครับก็จะมีเงื่อนไขเหมือนกับ TOEIC เลย คือผู้สมัครเนี่ยต้องสอบมาแล้วภายใน 2 ปีไม่ว่าจะเป็น
อืม
TOEIC TOEFL IELTS เนี่ยคะแนนจะมีอายุอยู่ 2 ปี แล้วก็การเรียนมาจาก English Program ต่างๆ ด้วยเหมือนกันนะครับก็ต้องจบมาไม่เกินกว่า 2 ปีนะครับอันนี้ก็จะสามารถใช้เทียบเคียง 550 แล้วสามารถเข้างานได้เลย แต่ทีนี้มันก็มีข้อยกเว้นบางอย่างอยู่ 550 มันก็ไม่ได้ทุกตำแหน่งนะครับ ถ้าบางตำแหน่งมี require ที่บอกว่าขอ TOEIC 800 นะครับ อันนั้นเนี่ยเราต้องการผู้สมัครที่ TOEIC ระดับ skill ภาษาอังกฤษที่สูงขึ้นไปกว่าจริงๆ
อาจจะด้วยที่เนื้องานนะครับที่ต้องใช้
ครับ
skill ด้านภาษามากกว่าเดิม
อาจจะได้ติดต่อจากต่างประเทศเนาะพี่อั๋นนะเพราะตอนนี้
ใช่ฮะครับ
SCG เราก็ Go Regional แล้วเราก็บางธุรกิจเราก็
การลงทุนในต่างประเทศ
ลงทุนในต่างประเทศด้วยนะครับ
ครับ
ก็ภาษาอังกฤษก็เป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับในการสมัครงานกับ SCG นอกจากนี้นะครับอาจจะมีภาษาอื่นๆนะครับ เช่นภาษาจีนหรือภาษาญี่ปุ่นนะครับ อันนี้แล้วแต่ตำแหน่งงานนะครับ อันนั้นก็จะมี requirement แจ้งไว้ชัดเจนว่าต้องการ skill ด้านภาษาในระดับที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งอันนี้ผู้สมัครจะต้องเตรียมตัวไปสอบมาก่อนนะครับ สำหรับเรื่อง criteria เนอะในการสมัครงานกันนี้ก็น่าจะเคลียร์กันนะครับ ขอบคุณมากครับ
SCG, Passion for Better.